ครับผมตอนนี้ผมนานอยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งนะครับในเขตเทศบาลเมืองน่านมาพอกันโลว่าจะมีอย่างกินวันนี้ป้าไปเยือนฝั่งตรงข้ามครับคือฝั่งธกสฝั่งเดียวกับธกสตรงนี้นะครับไปพอกันว่ามีอย่างกินพ่องไปเลยปามาพอแต่ละร้านนะครับเริ่มต้นตีฟูจิซังซูชินะครับเป็นร้านซูชิปิ้งย่างราคาย่อมเยานะครับต่อมากันที่ร้านน้ำปั่นครับร้านนี้ผมกินอยู่ประจำเลยถ้าแผลชอบกินจะนี่เลยและต่อมาก็จะเป็นร้านยำแซ่บปากอ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านเป็นมีตึ้งเฟรนช์ฟรายมีตึ้งคอนด็อกมีนักเก็ตไก่มีไส้กรอกแดง
มันจะไม่อร่อยได้ยังไงยืนซื้ออยู่ตรงนั้น
ก็เป็นร้านเฟรนช์ฟรายขวัญใจไปนุ่นตัวนะครับนี่ต่อไปก็จะเป็นหมึกไข่ย่างคำโตนะครับใครที่อยากกินปลาหมึกสดๆนะครับนี่ปิ้งย่างกันสดๆเลยร้านต่อไปก็จะเป็นร้านนมเนยกรอบนะครับอ่าก็จะมีตัวนมเนยกรอบมีผลไม้ตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่อเจ้าข้าวเหนียวปิ้งนะครับก็จะเป็นเมนูข้าวเหนียวปิ้งต่างๆต่อมาก็จะเป็นกระบับไก่ใครที่ชอบกระบับนะครับชื่อร้านกระบับไก่สามปีน้องนะครับเนาะอ่าต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นหมูทอดอยุธยานะครับโอ้สปะสเปดครับพอเลยน่ากินมากๆเลยต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำปั่นตัวไว้นะครับเนี่ยมีผลไม้ปั่นมีน้ำปั่นต่างๆสั่งได้เลยนะครับอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะครับเป็นไก่ทอดกันทอดกันสดๆเลยหอมมากสดๆเลยนะครับตอนนี้ไส้กรอกอีสานแล้วก็มีไส้อั่วตัวไว้นะครับต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นหมาล่านะครับจะเป็นเมนูหมาล่าชื่อร้านอย่างก็ครับ มาล่าเมืองน่านเนาะโอเคนะครับต่อมาก็จะเป็นนาทีไก่แซบนะครับใครที่ชอบกินไปว่าไก่ทอดฟิวชุบแป้งทอดนะครับอ่าเยอะแยะมากเลยตรงนี้เป็นเฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็มีลอดช่องสิงคโปร์ตัวนะครับตอนนี้ก็จะมีขายหลายๆอย่างเลยมีน้ำส้มมีน้ำปั่นแตงโมปั่นกับมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวยำบกสลัดโรนะครับและนี่ทำกันแบบสดๆสั่งกันแบบสดเลยนะครับต่อมาโรตีบิลลี่นะครับเป็นโรตีประจำโต้รุ่งเฮาตอนนี้นะครับสั่งได้ดังใจอยากใส่หยังอยากเพิ่มหยังสั่งได้เลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับเทิบมาก็จะเป็นไก่แซบไก่ทอดต่างๆอยากกินแบบ spicy ก็ได้อยากกินเป็น original ก็ได้นะครับร้านต่อมาก็จะเป็นร้านลูกชิ้นเนาะเป็นลูกชิ้นจัมโบ้หม้อไฟตัวนะครับแกนพอลแกนใหญ่ๆมีหลายมีตึงหมูมีตึงเนื้อเนาะแม่เนาะมาลองกันให้ได้นะครับด้านข้างตัวนี้เป็นหมูทอดนะครับแล้วก็มีไส้ตัวนะครับเป็นซอไส้ทอดขมบ่ขมบอกได้เลยนะครับเป็นไส้อ่อนไส้หวานเนี่ยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีน้ำพริกให้แก้มให้จิ้มนี่ตัวนะครับถัดมาด้านข้างก็จะเป็นหมี่ไก่ฉีกนะครับเป็นเมนูที่ตอนนี้คนชอบไดเอทกันหมี่ไก่ฉีกร้านนี้เป็นเกี๊ยวคำโตนะครับมาโดนกันให้ได้เกี๊ยวคำโตๆเลยนะอันนี้เป็นวาฟเฟิลไส้ทะลักนะครับโอเคเป็นบายน้องนาวีเนาะมีหลายไส้เลยครับเนาะสวัสดีครับอันนี้เป็นน้ำปั่นนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะน้องๆหนูๆอยากได้เป็นผลไม้แบบไหนไส้หยังบ่ไส้หยังบอกเป็นได้เลยนะครับชื่อร้านอย่างเอ่ย น้ำปั่นเรเก้ชิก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  สวัสดีครับอันนี้เป็นมันฝรั่งทอดเขย่าผงนะครับเป็นมีตึงมันฝรั่งแล้วก็มีหลายๆเมนูเป็นเมนูทอดนะครับเขย่าได้หมดเลยครับเนาะอ่าต่อมาเป็นไส้กรอกชื่อร้านอย่างครับ เจพัทอ่าโอเคนะครับมาโดนกันให้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นเจอร้านรสแซ่บเลยมีตึงน้ำตกหมูลาบหมูคอหมูย่างต้มแซ่บหมู
อันนี้ล้ำ อร่อยมากสิบเต็มร้อย ต้องสั่งอะไรนะน้ำตกร้อยเต็มสิบอีกอะ
ลาบปลาดุก อูละกะยักมาโดนกันให้ได้ชายตามองของทอดนี่เนาะมีหลายอย่างเลยครับบอกว่าจะเป็นเห็ดเห็ดไข่ทองจุ๊บแป้งทอดมีเกี๊ยวไข่ทอดมีปลาไข่ทอดแล้วก็เกี๊ยวไส้กรอกแดงตัวนะครับโอ้โหน่ากินมากๆเลยอ่าต่อมาที่เจ๊ดาวมะพร้าวน้ำหอมนะครับอ่ามีนอกนอกจากเมนูมะพร้าวน้ำหอมก็จะมีสตรอเบอรี่ตัวมีเสาวรสตัวนะครับโอ้โหมีหลายอย่างมีให้เลือกมาเต้าก็มีนะครับโอ้โห อันนี้เป็นขนมเบื้องนะครับใครที่ชอบทานขนมเบื้องนี่มาที่นี่ได้เลยชื่อร้านเนี่ยครับพี่ แน่ดูตัวลงมาดูให้ได้มีหลายไส้เลยมีตึ้งไส้หวานมีตึ้งไส้เกมหมูปิ้งน้องอาโปนะครับนี่สนนราคาไม้ละ ห้าบาทต่ออันนะครับมาอุดหนุนกันได้หอมๆเลยร้านต่อไปขนมโอปัญญากิขนมของโปรดของโดราเอมอนนั่นเองนะครับโอปัญญากิมาอุดหนุนกันได้เลยที่นี่มีหลายไส้เลยอันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งเฮียตีสิงห์บุรีนะครับก็เป็นเมนูลูกชิ้นปิ้งต่างๆนะครับอ่ะมาฝั่งนี่เป็นน้ำลำไยนะครับมีตึงลำไยสดลำไยดอกอัญชันลำไยดอกเก๊กฮวยนะครับถัดมาตรงนี้เป็นไข่ปิ้งและกับปลาหมึกนะครับเป็นปลาหมึกย่างสูตรโบราณเนาะคุณยายเนาะถัดมาขอบตั้งค่าตัวนี้เป็นมีคลุกไก่ฉีกนะครับน่ากินมากๆเลยต่อไปเป็นเมี่ยงปลาทูนะครับใครที่ชอบกินเมี่ยงปลาทูนี่โหยากกันสดๆเลยวันต่อวันเนาะคุณพี่เนาะน่าสุดยอดเลยครับถัดมาตรงนี้เป็นไมโลยุคเก้าสิบนะครับเป็นไมโลแบบรถโรงเรียนที่เขาชอบกันตอนนี้มีมาขายตีโต้รุ่งแล้วนะครับมาโดนกันให้ได้เลยมาจบกันที่ส้มตำครัวบ้านสุธิดานะครับโอ้โหตำยังสั่งได้หมดเลยนะครับเนาะแน่ครับผมเฮงๆครับสวัสดีครับอ่าฝั่งนี้จะเป็นซาเปาโกซินเมนู signature ครับของทางร้านที่มาต้องสั่งให้ได้คือ ไส้หมูสับนะครับมาโดนกันให้ได้อันนี้ขายผลไม้นะคุณแม่ขายยังครับ มีกล้วยไข่มีหมัด อ่ามีหมัดตองมานี่เป็นหมูพวงนะครับหมูพวงแดดเดียวนอเจอร้านเนี่ยครับเนี่ยหิวหมู หิวหมูหมูพวงแดดเดียวนะครับกินกับอย่างคุณพี่
กินกับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำพริกตาแดงเจ้า
อ่ากินก็ข้าวเหนียวแล้วกันน้ำพริกตาแดงต่อมาเป็นเครปเจอเครปร้านอย่างจ้าผู้ชายขายเครปอ่ามีหลากหลายไส้หลากหลายหน้าเลยนะครับสามารถสั่งกันได้เลยอ่าต่อมาร้านยำแซ่บๆเลยสวัสดีครับชื่อร้านอะไรอย่างครับพี่ อยากย้ำเนาะอยากย้ำกับย้ำเลยเนาะโอเคอ้าวอันนี้กับย้ำเหมือนกันแต่เป็นย้ำแหนมนะครับสวัสดีครับชื่อร้านอย่างครับนี่ ยำแหนมข้าวทอดนะครับนี่แขกที่ชอบกินยำแหนมนะครับคลุกกันฟรีๆนะอยากกินแบบไหนอยากกินรสชาติเผ็ดขนาดไหนสั่งได้เลยนะครับมาตีร้านลูกจิ้นจุ๊บแป้งทอดเริ่มต้นที่ห้าบาทก็กินได้แล้วนะครับแขกที่คิดถึงฟิวตอนสมัยละออนไปกินที่โรงเรียนนะครับวันนี้ปิกมาอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหน่ากินมากๆเลยเอาละครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของโต้รุ่งตอนนี้กลับมาคึกคักไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่โคบเดียวฟังเดียวนะฟังเดียวกับธกสต่ออันนะครับเดี๋ยวรอบใหม่นะครับ คนไม่น่านจะข้ามไปช่วยรีวิวฟังพุ่นพองว่ามีอย่างน่ากินพองนะครับฝากที่ต่างกับตัวเนอร์